ถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะจ๊ะ มี เนี่ย ชะอมพันล้าน มีพืชพืชผักเกือบทุกชนิด เห็นไหม ชะอมพันล้าน ต้นสูงๆมะกอก มะกอกบีบน้ำพริก เห็นไหมนี่ใบยะนาง ใบยะนาง ปลูกไว้ อันนี้ อะไรนะยอดเสม็ด เนี่ย จิ้มลาบจิ้มก้อยเห็นไหมต้น ต้นเขา อันนี้ก็ผักติ้ว ผักติ้ว ต้นเขา โตเวลาเวลาออกดอกจะดกมาก เห็นไหม อันนี้ต้นชะมวง ชะมวงเห็นไหม ปลูกไว้ ยอด ไปต้มใส่ ต้มเห็ดต้มไก่ต้มอะไรได้ทุกชนิด แกงกระดูกหมู อันนี้ต้น มะตูมแขกค่ะมะตูมแขก เห็นไหม ยอด จิ้มลาบจิ้มก้อย จิ้มน้ำพริกได้หมด อันนี้ มะขาม ปลูกเอาไว้ เอายอดนะคะเนี่ย ทำเป็นรั้ว ไว้ต้มไก่ต้มเห็ดต้ม ก็จะปลูก ประมาณนี้ จะรกไปหน่อย อันนี้ โน่นี่ก็ใบเตยนะคะใบเตย เตย ก็มีเกือบทุกชนิดต้นว่า ให้จะปลูกต้นว่าไว้ว่าลูกใหญ่ ปลูกไว้สองต้น อันนี้ตะลิงปิง นี่ต้นตะลิงปิงนะตะลิงปิง ปลูกเอาไว้ นี่คือบรรยากาศรอบบ้านที่เราปลูก นี่ จะเรียก ไก่